ไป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  เร็วมาเร็ว เร็ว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  ยุ้ยตัวอะไรวะ ว้าว <laughs> ไม่ได้มาสลายวันเลย ดินอ๋อ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม วันนี้ก็ พากันมาตกปลาที่ฟาร์มหนูณัฐกรอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มาหลายวัน วันนี้ก็มีเวลาว่าง นิดหน่อยก็ มาตกปลากันนะครับ ปลามดตู้ <laughs> อ่ะ สำหรับวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามรับชมกันในคลิปเลยนะครับผม ก่อนอื่นที่จะไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับผม ก่อนหน้าที่จะมานี่ก็ ฝนเพิ่งลงเม็ดไปนะครับ ทำท่าเหมือนจะตกมาก ตกไปนิดเดียว ไปครับผมลุยครับ วันนี้ก็เป็นตกสปิวเหมือนเดิมนะครับผม ปลาขึ้นอยู่ข้างหน้าครับผม ใช้เป็นสองคอนะครับสืบเรื่องมาจากคลิปที่แล้วครับผม ทุนยาวๆแบบนี้เลยครับ ไปครับไม้แรกลงไปเลยเอาใกล้ๆนี่แหละเอา เดี๋ยวลองดูระดับน้ำด้วย บอก อุ้ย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 โอ้ ไม่โดนครับ ลืมไปว่ามัดเป็นตะขอเล็กไว้นะครับเนาะปลาเข้าอีกแล้วครับ มัดเป็นตะขอเล็กไว้ ลืมเปลี่ยนเบ็ดครับเอาเอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ยยังยัง เอาไงเอาไง โอ้โหตะขอเล็กจริงๆอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดแป๊บนึงครับผม มาครับเรียบร้อยใช้ตะขอเดียวนะครับ เบ็ดเบอร์สิบสี่ สิบสี่สิบสี่ ลงเลยครับ ต้องไกลครับ ดึงกลับมาน้อยปลาก็ขึ้นอยู่แถวๆนี้แล้วครับ อันนี้ปลามาดึงไปแล้วครับ ปลาดึงลงไปแล้ว โอ้โหคืออะไร <laughs> เฮ้ยต้องใช้ทุนลอยซะละมังนี้เปลี่ยนหลายรูปแบบเหลือเกิน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ยจะเปลี่ยนใส่ทุนลอยอีกครับ มา เปลี่ยนทุนเอาปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้เจอตัวให้ได้ อันนี้ตีไกลได้ครับเห็นทุนอยู่ชุบ นอนเลยนอนเลย นอนเลยครับ อือหือ ปลาอะไรแล้วเนี่ย ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังพาไปแล้วครับ ขึ้น โอ้โห ไม่โดนครับผม ใจเย็นสุดละ มันทำไมวัดไม่โดนละเนาะ ขนาด ปล่อยให้ลากไปแล้วนะครับ จะได้มาสักตัวสองตัวมานี่ มาเอาไปอีกแล้วนะครับทุนหายแล้วครับตอนนี้ ทุนหายแล้วครับ ปล่อยย้อนนี่แหละ ทุนหายแล้วครับ โอ้โห ปล่อยไปก่อนแล้ว ผ่าทุนนอนนะครับแต่ว่าไม่ดึงไปเอาดึงละ ดึงแล้วครับผม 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 โอ้โห ไม่ได้ วัดส่วนแล้วยังไม่ได้ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับผมลากไปแล้ว ลากไปแล้วครับ ลากไปแล้วเอาไง นอน โดนครับ มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกครับ โอ้ย กินไกลๆนี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืม อ๋อยาโอ้กุ้งเยอะลูกกุ้งกระเด็นกระดอนยะ มา มาแล้วครับผมตัวแรก เยอะ เต็มปากเลยครับ เข็มไม่ได้มา ครับผม สวยมากครับผมเก็บ เอาแล้วครับ มาเอาแล้วครับผม ตัวมาโฉบอีกแล้ว ตัวมาโฉบอีกแล้วปล่อยกินแบบใจเย็นๆเลยนะครับ พาไปไหนไปเลย ครับโทนวิ่งแล้วครับผม โอ้โห ลงปุ๊บมีมาโชว์ปั๊บลงปุ๊บมีมาโชว์ปั๊บเลยนะครับผม เอาอีกละ เอาอีกละเอาอีกละ โอ้โห อีกแล้วครับมีมาเอาอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห มาเอาอีกแล้ว โอ้โหเข้าดีจริงๆครับป่า โดนครับ โดนครับผม อืม อืม ดึงเบรกด้วยโอ้โหแรง แรง โอ้โห เฮ้ย อืม เยอะ อีกหนึ่งตัวครับผม หนึ่งตัว เต็มปากครับเต็มปาก นี่ครับผม มาอีกหนึ่งตัว แจ๋ว เก็บครับ ลงไปอีกหนึ่งไม้ ลงปุ๊บเอาปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ฝนคึมคึมหายไปอีกแล้วครับ <laughs> ไม่ตกแท้ๆนะครับฝนที่บ้านเรา กินแล้วนอนนี่มีโอกาสนะครับ โอ้โห นั่นไง พาไปแล้วครับ โอ้ยอะไรวะนะ เบรกก็ปล่อยไว้นะนี่ เบ็ดขาด โกคืนได้แล้วนะครับปลาลดไปแล้ว ผูกเอาเดี๋ยวเก็บใส่ รายละเอียดใส่แป๊บ ขาดรอยมัด ไอ้ยาย ขาดรอยมัดครับผม ไอ้หน้าเลย ขาดรอยมัดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ขาดรอยไหม รอยมัดอยู่นี่ ขาดข้างล่าง โอ้ ขึ้นยังใหญ่ ไปแล้ว <laughs> ขัดไปโน่นอันโน่นเหี่ยว ขัด เบรกมันแน่นนะเบรกไม่ทำงานนะ ไปยากขัดกลางเลยไม่ใช่กลางหรอก ขัดวันไกลๆมัด โอ้ โดน <laughs> ถ้าจะตัวไม่ใหญ่ เฮ้ย กุ้ง <laughs> กุ้งติดมา <laughs> กุ้งกามกาม <laughs> ว่าอยู่พาแปลกๆไง <laughs> ผิดคิวมาอีกแล้วเดี๋ยว นี่ ทิโป้มือ ง่าย ผิดคิวผิดคิวอ้าวหนีบมือ แข่งอยู่
บางทีก็เจอตัวน้อย
ลอกคราบ
ลอกคราบไหมอ่ะ
อืม เต็มปากเลยวะ <laughs> เท่าที่โป้มือ โอ้โห ตัวใหญ่แน่นอน ขึ้นแบบแรงแท้ ป่าผาทุ่นวนนะครับตอนนี้ แต่มันไม่พาจมไปนะครับ ก็เลย โดนครับ โอ้โห ฝากดจมอย่างเดียวเลย อุ้ย มีคล้ายๆตออะไรตรงนี้ด้วย อืมเป็นตัวใหญ่อะ ตัวรุ่นๆเดียวกันนะครับ ไอ้ ตัวสุดท้ายไม้สุดท้ายโอ้โห ครับตัวสุดท้ายแต้มสุดท้ายครับผม เย้ไป แต่เก็บของกลับบ้านครับ ครับคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ หมานอยู่ครับสามตัว ก็อุปกรณ์ <laughs> ไม่น่าจะพร้อมเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าได้ตัวก็ สุดยอดแล้วครับ ก็เอาไว้ทำกับข้าวครับเดี๋ยวซื้อไว้กินหมดเลยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณณัฐกรฟาร์มหนูนาอีก ครั้งหนึ่งนะครับผม ที่ให้โอกาสและให้สถานที่ถ่ายทำครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึงเวลานี้นะครับผม สวัสดีครับ ไป บ๊ายบาย บายครับ